ต่อยทีวี นี่ นี่ ต่อยตู้เย็น นี่ นี่ คุณสามารถใช้คริสตัลที่นี่เพื่อฟาร์มแบบ AFK ได้ จริงเหรอ ฟาร์ม อ๋อ ต่อยแท่งคริสตัลตรงนี้ ไม่มีวันหมด บวกทีละหนึ่ง แล้วอันนี้บวกทีเท่าไหร่อ่ะ อันนี้คือต้องพังก่อน ถึงจะได้ นี่คือ map ที่ชื่อว่า Destroyer Simulator นะครับ map พังข้าวของนะฮะ ยิ่งพังเยอะยิ่งเก่งขึ้น แต่กว่ามันจะพังนานมากเลยแต่ละอัน โซนต่อไปต้องการ strength 500 เรามีอยู่แค่หนึ่ง <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะถึง อันนี้คือไฟนี่คืออะไร ไฟนี่ก็น่าจะเปรียบเสมือน Energy ใช่ไหม ในการเอาไปแลกเป็น strength อ๋อ นี่ไง Work Out เอาตู้เย็นมา Work Out ตรงนี้ ปกติคือเราต้องใส่หมวกใส่รองเท้า หรือว่าลากของวิ่งไป แต่อันนี้คือพังของแล้วก็มาฝึก Work Out ต้องคลิกด้วย เปลี่ยน Energy ให้เป็น Strength โอ้โห ได้แค่ 5 เองเหรอ What ฝึกต้องนานได้แค่ 5 โอ้ เดี๋ยวนะ มันลอยมาแต่ไกลเลยนี่ <laughs> คูณ 50 สัตว์เลี้ยงโดมินัสคูณ 50 อันนี้คือใช้ Energy ในการซื้อ 250 ต่อยเร็วขึ้น ฝึกเร็วขึ้น คูณ 2 damage คูณ 2 โชค คูณ 2 เปิดสัตว์เลี้ยง คูณ 2 speed <laughs> โอเค อ่ะ คูณ 2 ต่อยเร็วหน่อย มันต่อยช้ามากเลย อ่าฮะ ได้ Energy เป็น 2 เท่า คูณ 2 Strength อ่ะ คูณ 2 damage เอามา เออ นี่มันเร็วขึ้น มันเร็วขึ้น นี่ นี่ ตู้เย็น ตู้เย็น อ่ะฮะ ลดทีละ10ลดทีละ10 799 Robux นะฮะ ตัวหนึ่งอ่ะ ตัวเดียวพอ โดมินัสคูณ 50 นะครับ มาลองดูซิ เฮ้ย เพื่อนต่อยช้าๆหน่อย ทีวี คูณ 50 นี่ไงเป็น 3,000 แล้วฮะ เออ นี่ นี่ อ่าฮะ ต้องคลิกด้วยนะฮะ ทีเดียวทีวีหาย ทีเดียวทีวีหาย <laughs> เพื่อน ไม่ใช่ความผิดเรานะ เราก็ต้องฟาร์มเหมือนกัน ตู้เย็น ตู้เย็นหมดของหมด เราก็ต้องฟาร์ม อ่ะ ตู้เย็น สามหมัด ต่อย3ทีหายเลย โอเค ฝึกต่อ ต่อยครั้งหนึ่งได้แค่2ครับ โอ้ผมว่าเป็น map ที่ ค่อนข้างฝึกช้านะฮะ นี่ขนาดเติมไปเยอะแล้วนะ ยังช้ามากเลยอ่ะ <laughs> ของมันน้อยอ่ะ เปิดสัตว์เลี้ยงหน่อย มา ใช้เท่าไหร่250เปิดมาเลย ทีละตัว Common Builderman Uncommon Doctor คุณหมอเนี่ยนะ Police Rare อ่ะ เท่าไหร่ Police 1.75 Common นี่ 1.25 คุณหมอ 1.5 ครับ อันนี้ออกไป นี้ออกไป อ๋อ มันรวมได้ด้วย craft ได้ด้วย เอาไว้ได้500ไปโซนนู้นก่อน โหนานมากครับ มี boost ไหมเนี่ย อ๋อ มีนี่ boost อยู่ตรงนี้ คูณ2 training speed คูณ2 strength ใช้เลย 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 ฝึกนานฮะแบบนี้ ไปค่อนข้างช้า แต่ละ rank จะเพิ่มการคูณด้วยใช่ไหม แต่ต้อง rebirth ก่อนหรือเปล่า คงไม่ต้องมั้ง อ่ะ500พอไหม ไม่พอครับ ต้องฟาร์มอีก ของมันไม่ค่อยมีแล้วอะของต้องแย่งกัน มันไม่เหมือนแบบอื่นที่แบบของใครของมันนะฮะ รองเท้าหมวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เลย ของใครของมัน อันนี้คือต้องแย่งกันต่อย ต่อยไปแล้วเพื่อนก็ไม่ได้ <laughs> โอ้โห ตู้เย็นตู้เย็น ต้องมาแย่งของกันฟาร์ม500 500ให้ถึงให้ถึง นิดเดียว โอเค ไป มีคนอยู่ไหม เหมือนจะไม่มี โอเค นี่คืออะไรเนี่ย เกรด อัปเกรด อันนี้คือต่อยอะไร ต่อยต้นไม้ ต่อยขอนไม้ ต่อยหีบสมบัติ ต่อยรูปปั้น ทีเดียว 60,000 กว่า อ่ะฮะ ทำไมตู้อัปเกรดเป็นคุ้นๆแฮะ สัตว์เลี้ยงโซนใหม่ใช้ 1.25 12,000 ฮะ กระต่าย จิ้งจอก กระต่ายอะกระต่ายครบ5ตัวแล้ว ในโซนเดียวกันนะฮะ มีเจ้ากวาง เจ้าหมูป่าคูณ 5.5 กวางคูณเท่าไหร่คูณ 3.5 กระต่ายคูณ 2.5 ถ้ารวมเป็น กระต่ายอีโวแล้ว ตัวนี้ 3.75 เองครับ อ่ะ อันนี้ออกไป อันนี้ออกไป หมูป่ามา แล้วก็ กระต่ายมา โอเค ใส่ได้3ตัว เต็มที่ อัปเกรดคือ อัปเกรดอะไร ใช้โทเค็น โทเค็น <laughs> อีกแล้ว ต้อง rebirth ใช่ไหมล่ะ โทเค็นคืออันนี้เป็นรูปดาว อันนี้คือ teleport ไม่ต้อง teleport หรอก rebirth ตรงไหนเนี่ย How อ่ะ ฟาร์มก่อน 5,000 ใช้ 5,000 ในการไปโซนต่อไป ยังไม่ถึง1,000เลย มัน rebirth ตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นมีปุ่ม rebirth เลย มีแต่ rank โอเค ฟาร์ม ต่อย นี่ ทีเดียว 400,000 กว่า อันนี้ด้วย ติดอะไร เดินไม่ไป อ่าฮะ 700,000 มันน่าจะเป็นการแบบอันนี้แน่เลยฮะ ไปแบบท้ายๆก่อนแล้วก็เริ่ม rebirth ได้ สะสม rebirth ได้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะอย่างนั้น rebirth ครั้งหนึ่งได้10 20อะไรก็ว่ากันไป น่าจะแบบนั้นแน่เลย ตอนนี้ยังไม่ขึ้น 5,000 แล้ว ไป โซนต่อไป ขอบคุณครับ มีกี่โซนเนี่ย ดูจากเสา 1 2 3 4 5 มีอีก 5 โซนนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะปลดล็อกไม่หมดนะครับ มันอืดมากเลยแบบนี้ ไปอย่างช้าๆอ่าฮะ 4.69 ล้าน สัตว์เลี้ยงตู้ใหม่ อันนี้ที่ฟาร์ม AFK ได้ทีละ10,000 กว่า ไม่เอาอะ ข้างหน้าใช้ 25,000 ครับ สัตว์เลี้ยงเท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้ก็เตะได้ใช่ไหม100,000 สัตว์เลี้ยง อันละล้านเลย100,000มาเปิดมา ไฮยีน่า uncommon นี่ rare มัมมี่ฮะ เท่าไหร่ มัมมี่ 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 มัมมี่อยู่ไหน ไหนอะนี่ คูณ7โอ้ โอเค อันนี้ออกไป มัมมี่มา ส่วนตัวนี้ลบไปครับ ลบ ลบ อันนี้ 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 อันนี้คือเลือกใช่ไหม อันนี้คือกดเลือกใช่ไหมเนี่ย อ่าฮะ สีฟ้า สีน้ำเงินนี่คือเลือก แล้วก็ลบ ใช่ ที่เหลือคือไม่ได้เลือก อ่ะ ดูงงๆ มันควรจะเป็นสีแดงใช่ไหมที่เลือก ฟาโล epic เท่าไหร่ คูณ9อ่ะ เจ้าหมูป่าออก ฟาโลมา แค่นี้แหละ เสียเวลา ฟาร์มต่อ 25,000 ไปโซนต่อไป rebirth ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่มา ไม่รู้เมื่อไหร่ เอ้ย แสดงว่าสัตว์เลี้ยงแบบนี้ออกไม่ยากนะฮะ อันที่เป็น Legendary Mythic อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคี่ยวเท่าไหร่ แต่มาเคี่ยวตรงนี้แทน ตรงที่ฝึกเนี่ย ฝึกช้ามาก อ๋อ นี่ไง rebirth มาแล้ว rebirth ได้1 token token เอาไปอัปเกรดตรงนู้นนะฮะ พอ rebirth ปุ๊บก็ต้องปลดล็อกโซนแรกให้ได้ก่อน แล้วก็ไปที่ตู้นู้น ก็ใช้เวลาอยู่ดีครับ ไปอย่างช้าๆ หมดก่อนอีก โอ้ มันเริ่มกินพลังงานเยอะ เหลืออีก 11 นาทีนะฮะ boost จะหมดแล้ว มาได้ไกลแค่นี้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม่พอ ต้อง 18 ล้านเลยนะ จะเปลี่ยน rank ละ อ๋อ rank มันก็ขึ้นกระด่านด้วยโอเค ด่านต่อไป เป็นโซนน้ำแข็ง มงกุฎถ้วยรางวัล เพชร 50 กว่าล้าน สัตว์เลี้ยงล่ะ ใช้ 700,000 ขอ mythic หน่อย common เอ๊ะ <laughs> เจ้ากระต่าย แกมาจากโซนแรกใช่ไหม แกวิ่งมาโซนน้ำแข็งแล้วน้ำแข็งเกาะ อันนี้ก็เหมือนกัน น้ำแข็งเกาะหัว กลายเป็นอีกโซนหนึ่ง mythic สักตัวได้ไหมล่ะ Rare wolf Ice wolf หน้ามันเหมือนกันหมดเลยฮะ Ice wolf เท่าไหร่ คูณ 14อันนี้ออกไป มัมมี่ออกไป Ice wolf Ice bear เฮ้ย bear เอ๊ะ อ๋อ bear 7% เจ้าหมีมางั้น ใส่ไป ฟาโลออก แล้วก็ wolf มา ขอบคุณมาก epic 5 ตัวนะฮะ เจ้าหมี อยู่ไหน นี่ จาก 18 รวมเป็น อยู่ไหน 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 อยู่นี่ 27 ก็โอเคนะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ เจ้ามูสก็รวมได้แล้ว 12 เป็น 18 นะฮะ อันนี้ออกไป อันนี้มา โอเค ก็ถือว่าเยอะแล้วฮะ โอ้ ช้าครับ ช้ามาก 250,000 อีกนานเลยอย่างนั้น ไปค่อนข้างช้า เหลืออีก 3-4 โซนนะฮะ rebirth ดีไหมอ่ะ rebirth มา ได้2โทเค็น ฝึก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต้องเปิดโซนนี้ก่อน 500 ทันไหม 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 <laughs> ดูมันขึ้นได้ช้า ทีละ4ทีละ4ทีละ4อ๋อ ตอนแรกมันทีละ2ใช่ไหม นี่มันต้องมาแย่งกันอีกอะ ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นเร็ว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  ขอบคุณมากเพื่อน โทษที อือฮึ ตู้เซฟ ทีวี ไป พอไหมเนี่ยแสนกว่า โอเค500ไปละ ไม่รบกวนแล้วเพื่อน1โทเค็นนะครับ อันนี้เพิ่มความจุสัตว์เลี้ยง5ตัว อันนี้ใช้249โทเค็นในการใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง1โทเค็นได้รับเพิ่ม 5% จากการ AFK Farm นะฮะ1โทเค็นเพิ่ม 5% ในการต่อยเร็วขึ้น อ๋อ ตรง training ใช่ไหม มีจำกัดด้วยนะครับ เพิ่มได้ไม่เยอะ ไม่ได้แบบ unlimit อันนี้คือต่อยกระสอบทรายได้เร็วขึ้น 5% 2 อัน ลองดู อ้าว ผมมี2ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันต่อไปใช้2โอ้ นึกว่าทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ได้ strength เพิ่มขึ้น อ่ะ ลองดูซิตรงที่ฝึก <laughs> จะหมดแล้ว <laughs> มันจะหมดแล้วเนี่ยคูณ2ไปดูว่ามันเร็วขึ้นแค่ไหน มันหมดแล้วอ่ะโถ่เอ้ย มันก็เร็วขึ้น เร็วขึ้นมาหน่อยนึง เอาละครับ นี่คือ Map Destroyer Simulator นะฮะ พังข้าวของแล้วไปฝึกความแข็งแกร่งต่อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ